อารยธรรม จากโรมันนานนับหมื่นปี วัตถุดิบมากมี ก็เกิดลูกปัดล้ำค่า ฟ้าเกลียวคลื่นลมลอยลำสู่อันดามัน เทียบท่ายังแหลมทอง คลองท่อม ลูกปัดงดงาม หลากสี มากมาย ผู้คนหญิงชาย มุ่งล้อมด้วยความสนใจ อยากได้มาครอบครองปกป้องคุ้มภัย